สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันวันนี้ตรงกับวันจันทร์เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ สำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะลูก นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัด ภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน่วยการเรียนรู้ที่ 21 เรื่องสระเอะนะคะ ในหน้าที่ 111 ค่ะลูก และอย่าลืมหยิบอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาด้วยนะคะ ดินสอยางลบค่ะ เตรียมให้พร้อมนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะนักเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 21 สระเอะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 21 สระเอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องสระเอะกันเลยนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะสระเอะเป็นสระเสียงสั้นประกอบด้วยนะคะ สระเอและสระอะนะคะสระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะส่วนสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางนะคะแต่ถ้าคำสระเอะที่มีตัวสะกดนะคะที่มีตัวสะกดสระ เอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะสระเอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำที่ สะกดด้วยสระเอะกันนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระเอะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน สะกดคำสระเอะนะคะนักเรียนฟังคุณครูอ่านก่อนนะคะลูกแล้วค่อยอ่านตามค่ะ เตะ สะกดว่าตอเอะเตะ นักเรียนอ่านค่ะลูก เด็กสะกดว่าดอเอะกอเด็ก เกร็ดสะกดว่ากอลอเอะดอเกล็ด เก่งมากค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะสระเอเป็นสระเสียงสั้นนะคะ แล้วถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะเราจะเขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะโดยมีสระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นแล้วสระอะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นแต่ถ้ามีตัวสะกดเมื่อไหร่นะคะสระอะนะคะ สระอะเปลี่ยนรูปค่ะนักเรียนเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ สระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแต่ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะก็ต้องเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะ สระเอเป็นสระเสียงสั้นแต่ถ้ามีตัวสะกด สระอะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ ต่อไปค่ะเรามาอ่านมาทำกิจกรรมข้อที่1กันเลยนะคะกิจกรรมข้อที่1ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียน ฟังคุณครูอ่านหนึ่งเที่ยวแล้วนักเรียนอ่านตามเลยนะคะพร้อมยังคะ เก็บ นักเรียนอ่านค่ะ เค็ม เห็น เช็ด เร็ว เล็ก เย็น เจ็บ เผ็ด เอ็น เท็จ เหน็บ เหม็น เหล็ก เกร็ง หวานเย็น เห็นใจ ไข่เค็ม เต็มใบ บาดเจ็บ เย็บแผล ไข่เป็ด เห็ดฟาง เด็กเล็กไม่กินเผ็ด น้องเห็นเป็ดว่ายน้ำเต็มคลอง เก่งมากค่ะ ต่อข้อที่2กันเลยนะลูกข้อ2ให้นักเรียนเขียนสระเอะตามเส้นประ ให้นักเรียนเขียนสระเอะตามเส้นประนะคะนักเรียนเขียนเลยนะลูกเขียนตามเส้นประเขียนสวยๆนะคะอย่าให้ออกนอกเส้นนะลูก ลงมือเขียนเลยค่ะ คุณครูต่อข้อ3เลยนะคะ ข้อที่3ให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้นให้คำมีความหมาย ให้นักเรียนเติมพยัญชนะต้นให้คำมีความหมายนะคะนักเรียนดูภาพ ภาพนี้คือใครคะ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ได้ไหมคะดอเด็กนะคะเติมเสร็จแล้วอ่านว่าเด็กนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูภาพอันนี้เลขอะไรคะ เลข7พยัญชนะก็คือตัวจอจานนะคะจอเอะดอ7ค่ะส่วนภาพนี้คือ อะไรคะนักเรียนทราบไหมคะ เล็บค่ะลอเอะบอเล็บนะคะ ต่อค่ะลูก นักเรียนดูที่ภาพภาพนี้คืออะไรคะสัตว์อะไรคะคือเป็ดนะคะปอเอะดอเป็ดนะคะ ส่วนภาพนี้ก็คือ เข็มนะคะ เข็มนะคะขอเอะมอเข็มค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้ก็คืออะไรคะ เม็ดนะคะเม็ดนะคะมอเอะดอเม็ดนะคะ ต่อไปค่ะภาพนี้นักเรียนชอบไหมคะ คืออะไรเอ่ย ใครชอบทานมั่งนะคะภาพนี้คือเห็ดนะคะหอเอะดอเห็ด ต่อมาค่ะ ภาพนี้ก็คือ อะไรคะ เบ็ดนะคะเบ็ดบอเอะดอเบ็ดพยัญชนะต้นก็คือ บอใบไม้นะคะส่วนภาพนี้ คืออะไรคะนักเรียนดูที่รูปนี้ค่ะรูปนี้คือพระจันทร์เต็มดวงนะคะพระจันทร์เต็มดวงเราเรียกว่า วันเพ็ญใช่ไหม เพ็ญนะคะพอเอะยอเพ็ญนะคะพอพานค่ะพยัญชนะต้นคือพอพานนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมข้อที่4นะคะ กิจกรรมข้อที่4ให้นักเรียนอ่านประโยคแล้วนับจำนวนคำสระเอะ เติมในรูปเห็ดนี่นะคะ นักเรียน นับคำที่ผสมด้วยสระเอะนะคะ อ้าวข้อที่1นะคะนักเรียนฟังคุณครูอ่านนะคะ ข้อ1เด็กเล็กเดินเปะปะ เด็กเล็กเดินเปะปะ อ้าวนักเรียนคิดค่ะคำใดบ้างที่ผสมด้วยสระเอะนะคะ ใครคิดได้แล้วเขียนลงไปตรงนี้เลยค่ะต่อไป นักเรียนนับเองนะคะข้อที่2เด็กหลายคนเตะฟุตบอลเสียงดังเอะอะ เด็กหลายคนเตะฟุตบอลเสียงดังเอะอะนักเรียนนับเลยนะคะคำที่ผสมด้วยสระเอะ ข้อ3ค่ะ แม่เย็บตะเข็บเสื้อที่ปริจนเสร็จ แม่เย็บตะเข็บเสื้อที่ปริจนเสร็จนะคะ ต่อไปข้อที่4ค่ะ พ่อชอบรับประทานแกงเผ็ดเป็ดย่าง ใส่เห็ด7ดอก พ่อชอบรับประทานแกงเผ็ดเป็ดย่าง ใส่ เห็ด7ดอกนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ ลองอ่าน อีกรอบแล้วก็ลองนับดูนะคะสระเอนะคะ ถ้ามีตัวสะกดจะ เปลี่ยนรูปเป็นอะไรคะ เป็นไม้หันอากาศนะคะ ต่อข้อที่5นะคะลูก ข้อ5ให้นักเรียนเติมคำสระเอะให้ตรงตามภาพแล้วฝึกอ่าน ให้นักเรียนเติมคำสระเอะ ให้ตรงตามภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ นักเรียนดูภาพแรก นักเรียนรู้จักไหมคะ ดอกอะไรคะ ดอกอะไรคะ ดอกเข็มนะคะ ดอกเข็มขอเอะมอเข็มนะคะ ส่วนภาพนี้คืออะไรคะ รถเข็นนะคะ รถเข็นนะคะ เขียนได้ไหมคะ ขอเอะนอเข็นนะคะ ต่อไป อ้าว ภาพนี้เด็กๆเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่เอ่ย เล่นอะไรคะ หมากเก็บนะคะ หมากเก็บ ต่อไปค่ะ ภาพนี้กำลังทำอะไร เช็ดตัวนะคะ เช็ดตัว ส่วนภาพนี้นักเรียนรู้จักไหมคะ ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนะคะ ต่อไปเลยนะคะ กิจกรรมข้อที่6กิจกรรมข้อที่6ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามคำละ2ครั้งนะคะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้คำละ2ครั้งนะคะคำแรกข้อนี้อ่านว่า วันเด็ก นักเรียนอ่านตามคุณครูค่ะ ต่อไปค่ะ สำเร็จ ต่อนะคะ เข็มขัด ต่อเลยค่ะ เจ็บป่วย เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกรอบนะคะ วันเด็ก สำเร็จ เข็มขัด เจ็บป่วยนะคะ นักเรียนคัดสวยๆนะคะ ลูกคัดให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ ต่อไปกิจกรรมข้อที่7ค่ะ กิจกรรมข้อที่7ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระเอะนะคะ นักเรียนเรียนมาแล้วนะคะ สระเอะ เป็นสระเสียง สั้นหรือเสียงยาวคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ประกอบด้วยรูปอะไรคะ รูปสระเอนะคะ สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ และก็รูป สระอะนะคะ สระอะตรงนี้เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น แต่ถ้าเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะใช้ รูปอะไรคะ จะใช้รูปไม้ไต่คูนะคะ คือสระอะ ลดรูปหายไปเลยนะคะ เปลี่ยนสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ จะใช้รูปสระเอ แล้วก็มีไม้ไต่คูอยู่ข้างบนนะคะ สระเอะ ถ้ามีตัวสะกดจะเปลี่ยนสระอะเป็นไม้ไต่คู แต่ยังคงรูปสระเอไว้เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนสระอะเป็นไม้ไต่คูนะคะ นักเรียน กลับไปทบทวนนะคะ แล้วอย่าลืมไปอ่านนิทานด้วยนะคะ วันนี้คุณครูไม่ได้พานักเรียนอ่านนิทาน คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปอ่านนิทานเรื่อง เด็กจับตั๊กแตนนะคะ นักเรียนอ่านด้วยตนเองนะคะ ไปอ่านนิทานนะคะ แล้วก็นักเรียนยังทำกิจกรรมข้อไหนไม่ทันยังไม่เสร็จ นักเรียนกลับไปทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ